เมื่อไปวะล่ะเนี่ย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะ
เดี๋ยวพาไปทัศนศึกษา
ผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟนะฮะ
ดีลงมา
เซิร์ฟเพื่อนผมนะฮะ ก่อนนี้เซิร์ฟเพื่อนผมนะครับ
แล้วเดี๋ยวให้พี่ดิษนะพาไปบ้านในนั่นนะไอ้บ้านริมน้ำอ่ะ
นะอันนี้ก็เซิร์ฟเพื่อนผมนะฮะ
บ้านเมียน้อยทักษิณไง
ก็
ปลูกริมน้ำเลยฮะหลังใหญ่บึ้ม ที่พี่ดิษก็ขายไปสิบสองไร่
ก็ถือว่าใหญ่มากเลยนะ ก็ถือว่าสวย สวยดีอ่ะ
เขาว่าพวกนี้นะอิชาตาลอนเลย
เข้าได้เหรอ
ก็ถือว่าสวยดีนะทำเป็นปราสาทนะฮะ
เอ้าทำไมพี่ดิษ ทำไมจะเข้าไม่ได้
อันนี้คือ
อ๋อเหรอแล้ว
นี่คือเจ้าของเซิ
วันนั้นพี่ดิษก็
บอกว่า
ร์ฟนะ
ต้องชวนเขาไปไปดูเลย
ของเซิร์ฟชื่อแฟรงค์นะฮะ
เข้าได้เลยเหรอ
ว่า เออ
เอ่อเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ
ว่าหนู ไปกับพี่เปล่า
ก็
เข้าได้นะไม่จะเข้าไม่ได้
เว้ยแล้วอย่างนี้เราจะบอกว่าบ้านใคร
สนุกนะฮะ
ก็บ้านพี่ดิษไง ก็
บอกให้
ก็ไอเด็กคนนั้นพี่ดิษสั่งมาเองนะลูกน้องพี่ดิษทั้งนั้นไอคนที่เฝ้าบ้านอยู่
ไม่แกล้งคนอื่น ไปดูไปอ่านไปอ่านกฎกัน
อ๋อเหรอ
อืม
เลยนะฮะ ก็
อยู่ริมน้ำเลย
อาจจะ ทำไม่เสร็จสมบูรณ์มั้ง ไม่รู้
หน้าพาไอ้โตง
นะ
อืม
กดนะครับกดนะครับ กดนะครับ
ไปไหม
อืม
จะพาไปเที่ยว
ไม่ทำตามแบรนด์อย่างเดียว
ทริปนี้ฟรี
หนึ่งห้ามขอ
เขาว่า
โอพี นะฮะ
ถ้าว่าตัวเองนะนะให้คุณวิทูลนะพาลูกน้องตัวเองนะ
สอง ห้ามขอ
ไปเที่ยวเนี่ยแก่งกระจาน
game mode หนึ่งเพราะตังเราไม่ฟรี
ให้แล้วให้ชื่อก็จัดการ
สาม ห้ามใช้คำหยาบ
ได้แบบถูกเลย
ห้ามเกลียนสี่ ห้ามก่อความวุ่นวาย ห้าห้ามโกหกและปลอมตัว
เขาบอกไงปะ
อืม
คุยคุยเขาบอกว่าเนี่ย
หก โอ พี ทุก
ผมเองผมยังใช้ฟอร์จูเนอร์ตัวเดิมอยู่เลย
ทุกคนเจอคนทำผิดแผน
อืม
เขาก็นั่งฟังแล้วไงคะ
นะครับ ก็ เป็นอย่างนี้ นะ อันนั้นก็กิจกรรมนะ
เขาบอกคุณอ่ะ กล้า
ผมขึ้นไม่ได้นะ
บ้าบิน เออ
เหมือนมันใช้อะไรก็ไม่รู้
คุณผ่อนรถคุณก็อ่านและ
อืม
เออ แล้วคุณจะ
พี่ผมก็
ยังไงคือ
มือเซียนเลยนะ
ผมไม่รู้ว่าคุณผ่อนอะไรอีก
ก็ยังขึ้นไม่ได้
อืม
อืม
บอก
ทำไมอ่ะ
พี่ผมยังทำโหดกว่านั้นเลย
เขาก็ ไม่เข้าใจอ่ะ
นะครับ
เออ
ก็อันนี้ อะไร
เขาคิดว่าเงินเดือนตัวเองแค่นี้อะ แล้วผ่อนหลายอย่าง
Have fun ไปดูกันเลย
มันผ่อนได้เหรอ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวผมจะ
อะไรเงี้ยมันมีคนพูดตุ๊กคุณวิทูลไม่ได้คิดเองหรอก
พาดูเลยแล้วกันนะ
เขาไม่ได้จับจ้องตัวเองขนาดนั้นหรอก
รู้สึกเหมือน เน็ตจะหลุดนะเนี่ย อ่ะโอเค
เขาว่าคุณวิทูลนะความรู้สึกเปลี่ยนไปเนี่ยเหมือนมีใครมายุยงมากกว่า
ครับก็ อย่างนี้นะอ่ะ กดที่ป้าย
เพราะว่าตอนแรกที่เขาคุยกับตัวเองอ่ะมันไม่ได้เป็นความรู้สึกแบบนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ยแหลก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 
เข้าใจปะ
อืม
เออตอนที่ตัวเองออกรถใหม่ๆอ่ะเขาก็ไม่ได้พูดแบบนี้นะ
เซน
อืม
เออตอนนี้รู้ว่าตัวเองออกรถพอออกมาแล้วเนี่ยเออเขาว่ามันมีคนแบบ
สปา อะไร
คอยนั่นน่ะ
แมชล็อบบี้
คอย
go back spawn ป้ายกลับออกจากแมป
ไอ้ห่ารำคาญ
ที่ป้าย
เลยขี้หูร่วงกลาว
อ่ะ
ทุเรศอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดู
อ่ะ
เขาเพิ่ง
กันนะครับ
อะไรอ่ะ ทำไมมันดูแตกต่างมากเหรอเขาถามจริง
ขุดก่อน
หืม ไม่รู้ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมมันดูแตกต่างมากขนาดนั้นเลย
อืม
เหรอ ถึงทำถึงทำให้ทุกคนคิดว่าเฮ้ย มัน คือจากเดิมเนี่ยทุกคนก็ว่าเขาอยู่แล้ว
อืม
อืมรู้สึกมันจะ
ว่าเขา เชิด
อืม
ไม่ได้นะ
ลูกคุณหนู
รู้สึกว่า
อืม
อ่า
เอ่อกิจกรรมยัง
ทุกคนก็ว่าเขาอยู่แล้ว
ยัง อันนี้ยังไม่ได้ทำนะ
แต่ว่า
ไม่รู้ทำไมมันขึ้นไม่ได้อ่ะงงอ่ะ
ตัวตัวเองรู้ป่ะว่า ว่า ว่านั่นน่ะ
มันขึ้นไม่ได้อ่ะ
มันต้องมีคนพูดว่าตัวเองไม่ได้รวยจริงหรอก
เนี่ยกับสปาฮะ
อืม
ก็
เออเข้าใจป่ะ
อะไร
อืม
เออ
จ่า
เราบอกว่าไม่ก็ไม่
ไม่ได้ช่างมัน
ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
กับโล เชีย
สักเท่าไหร่นะ
อืม
เออ
นะฮะ
ตัวตัวตัวเองเชื่อเขาไหมล่ะ
ก็กลับมาสู่เวอร์แล้วนะ
ไอ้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 นั่น
ตอนตอนนี้เซิร์ฟเปิดใหม่นะ
<laughs> ไอ้นั่นจะจะเป็นคนพูด
เซิร์ฟนี้เซิร์ฟเปิดใหม่นะครับเพิ่งเปิดเมื่อตอน
เพราะว่าตัวเองไป
อะไรนะ
ไปอะไรเงี้ยลูกก็ไม่ได้เวอร์แบบ
ตอนบ่ายสามอ่ะ อุ้ย
ใส่ของมีแบรนด์อะไรอ่ะ
ลืมไปนะ
เออก็เข้าใจปะ
เซิร์ฟนี้ยังไม่ protect นะ
อืม
เออแต่ว่าไม่ไม่ได้แปลพื้นฐานไม่น่าจะมีอะไรมา
ลืมบอก นะฮะ โอเค นะครับก็
เนี่ยเขาเขาเขาอ่านความคิดนะนะ
แต่ก็อย่ามาทุบเลยนะขอร้องเลย
เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่ดูเหยียดเหยียดคนอยู่แล้วอ่ะ
นะ นี่ก็ของฟรีนะอันนี้คือชุด
ใช่
อ่าก็ก็ก็จะบอกคุณวิทูลแบบนี้แหละ
ทอง นะฮะ
นะ
โอเคครับ
ใช่ไหม
อืม
อ่า แต่นี่คุณวิทูลน่ะ
ข้างหลังนะ
คือคนน่ะ
ข้างหลังอะ ข้างหลัง
คนก็คือคน
เนี่ย ข้างหลังตรงเนี้ยนะ
ไม่ได้เป็นพระอรหันต์นะ
มันจะเป็นตรง shop นะ
พูดทุกวันมันก็ต้องมีโน้มบ้างแหละ
ไปดูกันเลยนะครับ
แรกๆไม่เชื่อ ตัวเองเชื่อกันไหมล่ะ
นี่ฮะอันนี้คือ shop นะฮะ
อ่าแรกๆก็ไม่เชื่อนี่แม่พูดทุกวัน
เดี๋ยวผมบอกเจ้าของเซิร์ฟก่อนนะ
พูดทุกวันนะลองดูดิ ใช่ไหม
อืม
เอ้เขาเออเชื่อเอาสิ คนแบบนี้ ไม่พูดให้เหยียบหน้า
อัดคลิป
<laughs> ของจริงอ่ะ
อยู่ นะ อย่างนี้นะครับก็
ก็คุณวิทูลนะไม่ได้คิดอะไรกับตัวเองเลย
พอแล้ว ก็บอกแอดไปแอดจะได้มา
เริ่มแรกเลยนะ แม้
เออมาบอกนะว่า
เลื่อยหมาก็ไม่ได้คิด
เออทำอะไรบ้างอะไรยังไงนะ
ไม่ได้พ่อคุณวิทูลรู้อยู่แล้วว่าบริษัทไม่มีกำไรอะไร
ก็โอ้โห ก็ถือว่าแพงเลยนะเนี่ย
อืม
แต่
รู้อยู่แล้ว
ถ้าใครอยากรู้นะ พี พี ได้เงินกี่บาท
เข้าใจไหม
รอคนเข้า พี พีแล้วคุณไป
แต่ว่าคนเราอ่ะพอเวลาพูดมันพูดให้ให้นั่นได้อยู่แล้ว
พี พี นะครับ ก็ นี่นะ แอดนะ skin ก็ถือว่าเท่แล้วนะ
มันบอก บอกว่าเนี่ยเพราะว่า
แต่ skin ผมยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ
เนี่ย บริษัทนะผมว่านะมันน่าจะมีกำไรถ้าไอ้นัทไอ้นัทไม่โกง
เนี่ยครับ skin ผมยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ เดี๋ยวให้ดูนะ
เขาเขานะเขาจะพูดให้ฟังนะไอ้นัทไม่โกงอ่ะแปลบริษัทมันมันได้อยู่
ขอช่วยด้วย นี่นะ skin ผมยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ
วิทูลฟังผมนะ
จากดำก็กลายเป็นม่วงเนี่ย
มันได้อยู่ เนี่ยพอตุ๊กตามเนี่ยมันก็ได้
งงมากนะ
แต่ตุ๊กตามันฉลาดมันเอาครึ่งเอาน้อยกว่าไอ้นัท
ชุด ชุดนะ ของสำคัญสำคัญนะ จะไม่เอามาไว้นะครับ
มันเอาส่วนหนึ่งมาให้บริษัท
ก็
อีกส่วนหนึ่งมาเข้ากระเป๋าตัวเอง
อันนี้คือห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวผมจะ
อืม เออแล้วเขาพูดด้วยนะว่า
เอามา นี้
เนี่ย รู้จักบริษัทล็อกเล่ไหม
เดี๋ยวถามก่อนนะ อันนี้สร้างเสร็จยัง
อ่า
เออมันมีคนนึง
อืม
ที่เป็นผู้บริหาร
อืม
มันก็เอาส่วนที่บริษัทได้กำไรน้อย
เอ่อ เซิร์ฟนี้เพิ่งเปิดวันแรกนะ
อืม
เข้าบริษัท
บอกเลยนะฮะ อันนี้เซิร์ฟเปิดวันแรกนะ
แต่มันเอาไอ้ส่วนที่ได้กำไรเยอะ
แต่
เอาไปทำเอง
ขอไปด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงนะ
อืม
เสียงรบกวนนะ
ถามว่าบริษัทอยู่ได้ไหม
อืม
โอเคนะ
อยู่ไม่ได้
พูดแบบเนี้ย
นี่นะ
ก็เขา
แอดนะครับ
บอกแล้วไงว่ามันมันนะพูดแบบนี้
ต้องถามก่อนนะ สร้าง
<laughs> เขาว่าเขาอ่านข่าวนั่นตัวเองไม่ต้องเล่าให้เขาฟังแล้วเขาคิด
เสร็จยัง
คิดออกแล้วแหละว่าว่าจะพูดว่ายังไงให้คุณวิทูลเชื่อ เพราะคุณวิทูลน่ะเขาบอกว่าตัวเองมาทำกำไรให้บริษัทนะ
นะ
เขาเชื่อมั่นอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวจะบอกไป
อ่า
แต่ไอคนเนี้ยมันพูดแบบนี้
อย่างนี้นะ มันตอบว่ายังนะก็
อืม
เข้าใจป่ะคุณวิทูลว่าเออ
อันนี้ก็กลายเป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
น่าจะใช่ว่ะ
ถ้าเสร็จแล้วก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อะไรเงี้ย เข้าใจไหมเออตุ๊กตามันคล่องอะเก่งอะ
ก็จะไม่ต้องเขียน ว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือร้อย
ใช่ไหม
อืม
เปอร์เซ็นต์
เออ มันอาจจะทำอย่างนั้นก็ได้
เขียนนะ
อะไรเงี้ย
อันนี้คือ
ก็เหมือนก็มองไอ้ไหมอย่างเพื่อนคุณน่ะไอ้โม
admin info
เน่เนี่ย
go here
ยังทำเลย
อืม
อ่าเชื่อเขาไหมล่ะ
โอเคนะก็
แล้วคุณไม่และ
ถือว่ายังไม่เสร็จนะฮะ
แล้วยายเปิ้ลเป็นไม่ไปไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ยายเปิ้ลคิดไม่เป็นขนาดนั้น
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ก็ ยังไม่เสร็จนะฮะ
ไม่ไม่ได้เป็นคนคิด
โอเคครับก็
แล้วยิ่งเขาเข้าหาแลนด์เฮาส์
ไม่มีอะไรมากนะฮะ
อืม
คิวเฮาส์
ก็ หมดแล้วนะครับ
อ่า
เป็นจุด
ก็
พอยต์สำคัญ
อย่าลืมมาเล่นเซิร์ฟนี้กันด้วยล่ะเล่นมาเล่นกันเยอะๆนะ
อืม
นายบอกว่า
ก็จบแล้วนะ
ผมรู้อยู่แล้ว
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่า
ว่า
ว่าคุณรู้จักพวกเขา
ลืมกดไลค์กด
อืม
เขานึกในใจ
subscribe ด้วยนะครับ
กูรู้จักตรงไหนเนี่ย กูยังไม่ได้รู้จักใครเลย
แล้วกด ใครชอบมากๆกดแชร์เลยนะ
เออ
ฮะ เลยบอกว่า
ได้
คนปกติอะนะ
โอเคนะฮะก็
เออ
ไม่มีอะไรมากนะฮะ
ไม่มีใครเข้าถึงหรอกไอ้กิตติอะ
วันนี้สวัสดีครับ
เออ
อย่าลืมมาเล่นด้วยล่ะบ๊าย
คุณเข้าถึง
ชมไฟ
เพียงครั้งแรกคุณได้เจอกับเขา
หน้าบ้าน
อืม
มันเป็นไปไม่ได้
นะครับ บาย